สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู แปลงทดลองปลูกกันนะครับ ผักไฮโดรโปนิก แบบน้ำนิ่งนะครับ ซึ่งต้นกล้าตรงนี้มีอายุ 21 วันนะครับ ตั้งแต่ การเพาะเมล็ด แล้วก็ หลังจากนั้น 15 วันก็มาลงแปลง แห่งนี้นะครับ ลงใน กล่องโฟมจริงๆ นี่เป็นไฮโดรโปนิกรุ่นแรกครับ รุ่นทดลองปลูก ยังไม่เคยปลูกมาก่อน ศึกษาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่รู้ว่า ผลผลิตที่ได้มาจะโอเคไหม แต่เท่าที่เห็นนะครับ ดูสวยงามนะครับ ดูแล้วมีความหวังขึ้นมาเลยทีเดียว เราก็ใช้ระบบน้ำนิ่งนะครับ เพราะว่าจากระบบไฮโดรโปนิกเนี่ย มันมีหลายรูปแบบ แบบ น้ำนิ่งกับที่เป็นน้ำวนนะครับ ที่มีการสูบน้ำเป็นท่อ ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ แบบนี้ก็ปลูกกันเยอะนะครับ ซึ่ง ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น บ่อตรงนี้ที่จริงเป็นบ่อกบครับ แต่ว่าไม่มีกบ ยังไม่ได้เลี้ยงกบนะครับ ยังไม่ได้เอากบลง ปล่อยหญ้าขึ้นรกมานาน ก็เลยเอาเหล็กมาพาดวางนะครับ พอดีมีกล่องโฟมอยู่ที่บ้านหลายกล่อง ก็เลยลองปลูกดูนะครับ ที่ปลูกก็จะเป็น2ตัวครับ อันนี้เป็นผักสลัดแก้ว นะครับ ใบหยิกๆเนี่ย แล้วก็คอสครับ เป็นการทดลองปลูกครั้งแรกนะครับ ศึกษาจากเน็ตแล้วก็สั่งปุ๋ยมานะครับ ปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะครับ ดูรากครับ รากใช้ได้ครับ รากขาวสวยงาม นี่เลยนะครับ รากเยอะทุกต้นเลยนะครับ ระบบนี้จากที่ศึกษามา เห็นว่ามันง่ายครับ เพราะว่าปลูกแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเลย รอเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าเกิด เราจะมาติดตามกันเป็นระยะระยะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในการปลูก แล้วก็ลองผิดลองถูกนะครับ เป็นการลองครั้งแรก ไม่รู้จะผิดหรือจะถูก แต่ที่แน่ๆก็คือ ยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ในเบื้องต้นก็คือสวยงามนะครับเนี่ยสวยละ โผล่ออกมา ประมาณ 7 เซนถึง 10 เซนแล้วนะครับ ออกมา สลัดแก้วนี่จะโตกว่าคอสหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยงามครับ เรื่องโรคเรื่องอะไรก็ยังไม่เจอครับตอนนี้แมลงหนอนยังไม่เจอครับ สถานที่ที่ทำไว้ก็จะเป็นที่จริงเป็น แปลงผักนะครับให้ดูภาพรวมๆนะครับ เลยจากบ่อกบไป ตรงสีฟ้าๆนั่นก็จะเป็นบ่อปลาไหลครับ มีปลาไหลอยู่5ตัว <laughs> อย่าถามว่ามันเป็นตัวยังไงโตหรือยังเลยครับน่าจะไม่เห็นเลยครับไม่เคยเห็นเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะให้บวบกับฟักนะครับเลื้อยขึ้น ทุกเสานะครับจะมีบวบกับฟักเลื้อยขึ้นอยู่ แต่ยังไม่เลื้อยครับตอนนี้ในส่วนของแสงที่ได้รับนะครับจะได้รับแสงตอนเช้าเช้าแสงจะลงมาเนี่ยครับช่องนี้ ถึงสักประมาณ 10 โมงก็จะ โดนบังนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆนะครับบ่าย 3 โมงบ่าย 3ก็จะเริ่มมีแสงตอนช่วงบ่ายมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ผักเราก็จะได้รับแสงแดด 6 ชั่วโมง เช้าประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ช่วง บ่ายๆอีกสัก 3 ชั่วโมง ไม่รู้ว่าเพียงพอหรือเปล่านะครับเพราะว่าเพิ่งศึกษา แล้วก็ลองทดลองปลูกครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ อยากให้ทุกท่าน ช่วยกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเราจะได้ ถ้าเกิดมันสำเร็จนะครับ เราจะมา ฝึกมาสอนปลูกมาสอนทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เราทดลองไว้ก่อนถ้าเกิดได้และสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสอนกันครับ